สวัสดีค่ะเพื่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาตื่นเช้ากันหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไป
ๆฉีดวัคซีนกันค่ะ
ครับ วัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนที่สร้างภูมิคุ้มกัน โควิด สิบเก้า นะครับวิวเขาได้คิววันนี้พอดีตอนเช้านะครับ เราเลยจะพาเพื่อนๆไปดูการฉีดวัคซีนกันครับ
ตามกันไปกันเลยค่ะ
ครับไป
Run.
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะให้มีเอกสารให้เรากรอกนะคะ เดี๋ยวเราไปกรอกเลยนะคะ ใช่คิดว่ามันใช่
ตอนนี้เวลาใกล้แปดโมงแล้วนะครับ นี่ครับ คนที่มาเริ่มมารอกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพอแปดโมงเขาจะทยอยปล่อยให้คนที่กรอกเอกสารแล้วนะครับ เข้า เข้าไปนะครับต่อคิวฉีดวัคซีนนะครับ ไม่รู้เราจะได้เข้าไปหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้เข้าก็เดี๋ยววิวเขาเข้าไปครับ เพื่อนๆรอนะครับ รอชมครับ ตอนนี้วิวเข้าไปข้างในแล้วนะครับ แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไม่ได้ให้เราเข้าไปถ่ายนะครับ เราก็เลยรออยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยววิวก็น่าจะออกมาแล้วครับ วันนี้เร็วอยู่นะครับ เพราะว่าเรามาเช้ามาก ครับ มาแล้ว เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
มันหน่วงหน่วงแขนซ้ายอ่ะ
อ๋อ
โดยรวมก็โอเคไม่เป็นไรมาก
โอเค โอเคไป
มาเดินนะ
เสร็จละ เดี๋ยวกลับไปพักผ่อนที่บ้าน เพื่อนๆครับ รอบที่แล้วเนี่ย วิวเข้าไปเนี่ย เราไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้ครับ ตอนนี้ ท้ายคลิปเนี่ยเราเลยจะแถม วิดีโอนะครับตอนที่โดนเองเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วก็ตอนที่วิวเนี่ยเขาตรวจโควิดนะครับให้เพื่อนๆดูด้วยครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ
Run.